โอเคครับผมนะก็วันนี้เราจะมาสุ่มหมัดมังกรกันนะครับ โดยใช้งบ 2,700 เพชรนะฮะ เข้ามาในกิจกรรมแป๊บหนึ่ง โหมีชุดด้วยเอาบัตรก่อนแล้วกัน ตายแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่หยุดเลยเฮ้ยขอมาเถอะเพื่อนเฮ้ย โอ้โห อะไรดีเฮ้ยอย่าเพิ่งเรียนดิโอ้อะไร เอาชุดแล้วกัน ไป อะไรครับจังหวะนี้ ได้ลม เอ้ยได้หัว เอาบัตรคูปอง เฮ้ยมันล็อกปะนี่เฮ้ย ล็อกแล้วล็อกแล้วโอ้โหชัดเจน ล็อกฮะเรียบร้อยฮะล็อก ได้มาแล้วครับ สวยจัดมาใส่กันดีกว่า ไอดีนี้ไม่มีหมัดเว้ย อย่าลู่โคตรเท่ น้องๆเท่เกิน เฮ้ยเพชรเหลือทำไงดี เฮ้ยเดี๋ยวคูปองที่เราซื้อเมื่อกี้เราได้ไม่ใช้นี่หว่าสุ่มก่อนแล้วกัน ไม่ออกเว้ยเฮ้ย ล็อกบ่นี่โอ้โห เกลือแต่ไกลเลยครับ กลิ่นเกลือแต่ไกลเลย ไม่ล็อก เฮ้ยก็ยังดีได้ลูกแก้วเว้ย คราวนี้ได้อะไร ไม่ออก มาเลือกสองรอบละ อยู่เด้ออยู่เด้อ อยู่ อะไรนี่ กดรับก่อนแล้วกันโอเค หยุด มารอบสุดท้ายละ ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังนะครับ ตามนั้นแหละ เกลือที่เพียบเลยครับ เกลือทุ่มทนล้นบ้านแล้วเนี่ย ไม่ออกไม่ออก อย่าเพิ่งเชิญมาโอ้สุ่มอยู่ ได้อะไรนี่สุ่มต้องไป โอเค ไม่ออกเยี่ยม ก็ประมาณนี้นะครับ สุ่มรองเท้า RU ดีกว่า ไอดีนี้ขาดรองเท้าอยู่ อยู่ไหนแล้ววะรองเท้า สุ่มดีไหมนะ ไม่น่าได้แน่เลยเอารองเท้าดีกว่า เจอละเจอละ ย่างเกลือ เกลือไปไหนนี่ เออเฮ้อเยี่ยม ใส่รองเท้าอายุปั๊บ ของโคตรเยอะ นี่ได้เซตนี้มาด้วย ไปละไปละไปละ เจอกันที่มากครับคุณดูครับ